บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมจะแสดงพระพุทธคุณบทว่าภควาในความหมายว่าผู้คบ ผู้เสพ ผู้กระทำให้มากซึ่งธรรมะทั้งหลายนำพระบรมศาสดาได้ทรงได้พระนามว่าภควาในความหมายดังกล่าวคือเป็นผู้คบ ก็คือดังที่เรียกว่าคบหาสมาคมกับธรรมะผู้เสพก็คือผู้ที่ ซ่องเสพก็ความหมายว่าคบหานั่นแหละซึ่งธรรมะทั้งหลายผู้กระทำให้มากก็คือกระทำการ คบหาซ่องเสพ ธรรมะทั้งหลายอันหมายถึงกุศลธรรมทั้งปวงทรง คบหาซ่องเสพกุศลธรรมทั้งปวงอยู่เป็นวิหารธรรมคือธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ของจิตเป็นส่วนทิพยวิหารวิหารธรรมที่เป็นทิพย์พรหมวิหาร วิหารธรรมที่เป็นพรหมอริยวิหาร วิหารธรรมที่เป็นอริยะคือประเสริฐเจริญทรงซ่องเสพกายวิเวก ความสงัดกายจิตวิเวกความสงัด จิตใจอุปธิวิเวก ความสงัดกิเลสทรงซ่องเสพวิโมกข์ความหลุดพ้นอันเป็นสุญญตวิโมกข์ความหลุดพ้นด้วยการพิจารณาว่าเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตนว่างจากอัตตาตัวตนอนิมิตวิเวก ความหลุดพ้นโดยพิจารณาอนิจจคือไม่เที่ยงจึงไม่มีความเที่ยงไม่มีสิ่งเที่ยงเป็นนิมิตหมายในสังขารทั้งหลายทรงคบหาซ่องเสพอัปปนิหิตวิโมกข์ความหลุดพ้นโดยพิจารณาว่าเป็นทุกข์ตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปแห่งสังขารทั้งหลายจึงไม่มี สุขเป็นที่ตั้งอยู่ในสังขารทั้งหลายทรงรู้แจ่มแจ้งในความว่าง จากอัตตาตัวตน ในธรรมะทั้งหลายทั้งที่เป็นสังขารและทั้งที่เป็นวิสังขาร มิใช่สังขารคือนิพพานทรงรู้ในความที่ไม่มีนิมิตคือไม่มี ความเที่ยงที่จะพึง มีนิมิตหมายอยู่ในสังขารทั้งหลายทรงรู้ในความที่เป็นทุกข์ ไม่มีสุขตั้งอยู่ในสังขารทั้งหลายได้ทรงมีวิชาวิมุตติความรู้ความพ้นซึ่งเรียกว่า ความรู้พ้น รวมกันอย่างสั้นๆเป็นวิหารธรรม คือเป็นธรรมะเป็นเครื่องอยู่เพราะฉะนั้นจึงได้ทรงหักกิเลสได้ทรงดับกิเลสได้ ทรงหักใจได้ ทรงดับใจได้ดังที่ได้แสดงมาแล้วและทรงจำแนกแจกธรรมสั่งสอนประชุมชนก็ทรงจำแนกแจก แสดงธรรมะ ที่ทรง ได้คบหาปฏิบัติส่องเสพ กระทำให้มากมาแล้วนั่นแหละเพื่อที่เวนยนิกรคือหมู่แห่งชนที่พึงแนะนำได้จะได้ปฏิบัติเพื่อหักกิเลสดับกิเลส หักใจดับใจนั่นเองแต่ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยความที่มาตั้งใจปฏิบัติ เสพ คบ กระทำให้มากซึ่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ได้ทรงสั่งสอนไว้แล้วเพื่อให้ได้ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณญาณคือความหยั่งรู้ที่เห็นแจ้งหรือญาณทัศนะความรู้ความเห็นในสัจจะคือความจริงของสิ่งที่เรียกว่าตัวเรานี่แหละเพราะฉะนั้นจึงต้องปฏิบัติเจาะแทงขบคิดลงไปที่จิตนี้ให้รู้จักจิตนี้ตามความเป็นจริงการที่จะรู้จักจิตนี้ตามความเป็นจริงได้ก็ต้องอาศัยฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมาปฏิบัตินั่นเองพระองค์ได้ทรงสั่งสอนที่จะได้ความรู้ที่เจาะแทงเข้าไปในจิตเพราะฉะนั้นจึงจะได้กล่าวย้ำถึงเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายคำว่าจิตนี้ก็เป็นคำที่เป็นบัญญัติเป็นภาษาบัญญัติเรียกถึงธาตุรู้ที่มีอยู่ในทุกๆบุคคลซึ่งเมื่อเรียกว่าธาตุรู้ก็มีพระพุทธภาษิตตรัสเรียกว่าวิญญาณธาตุธาตุรู้เมื่อทรงแสดงถึงว่า บุรุษสตรีทุกคนนี้มีธาตุหกคือธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศคือช่องว่างและมีวิญญาณธาตุคือธาตุรู้สำหรับธาตุห้าข้างต้น เป็นธาตุที่ไม่มีความรู้ในตัวแต่ว่ามีสรีระคือรูปร่างเป็นวัตถุคือเป็นสิ่งที่เห็นได้ได้ยินได้ ถูกต้องได้เป็นต้นส่วนวิญญาณธาตุธาตุรู้ไม่มีสรีระรูปร่างสันฐานซึ่งมีคำเรียก อีกคำหนึ่งว่าจิตซึ่งมีพระพุทธภาษิตตรัสเอาไว้ว่าจิตนี้ไม่มีสรีระ รูปร่างสันฐานมีคูหาคือถ้ำเป็นที่อาศัยพระอาจารย์ได้อธิบายว่าคำว่าคูหาคือถ้ำเป็นที่อาศัยนั้น ก็คือมีกายนี้เป็นที่อาศัยเพราะฉะนั้นทุกคน จึงมีกายและจิตธาตุห้าข้างต้นรวมเข้าเป็นกายหรือรูปกาย วิญญาณธาตุก็เป็นจิตจิตมีความหมายถึง วิญญาณธาตุธาตุรู้ที่มีอยู่ในกายนี้อาศัยอยู่ในกายนี้และจิตนี้ ที่เป็นตัวธาตุรู้ก็มีความรู้มีความคิดเพราะฉะนั้นแม้ความรู้และความคิดนี้ก็เรียกว่าจิตอีกเหมือนกันแต่ว่าจิตที่เป็นตัวความรู้หรือความคิดนี้เป็นจิตที่เป็นอาการส่วนจิตที่เป็นธาตุรู้ เป็นจิตที่เป็นตัวตั้งหรือตัวเดิมและ จิตที่เป็นตัวตั้งหรือตัวเดิมนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีสรีระรูปร่างสันฐานดังที่ได้อ้างพระพุทธภาษิตมานั้นแต่เป็นสิ่งที่ มีอยู่ปรากฏอาการออกมาเป็นความรู้ความคิดที่เรียกว่าจิตอีกเหมือนกันและจิตที่เป็นตัวตั้งหรือตัวเดิม ซึ่งเป็นธาตุรู้ดังกล่าวนั้นมีเรียกในอภิธรรมว่าภวังคจิตคือจิตที่เป็นองค์ของภพก็เพราะว่าธาตุรู้ซึ่งเป็นตัวเดิมดังกล่าวเป็นผู้รู้แต่ว่าเป็นผู้รู้ที่ยังมีภพมีชาติเพราะฉะนั้นจึงต้องมาเกิดดังที่ เมื่อมาเกิดอยู่ในหมู่สัตว์คือหมู่ภูที่ยังคล้องอยู่ติดอยู่เป็นมนุษย์เป็นเทพผู้ยังท่องเที่ยวอยู่ในกามคุณหรือว่าเป็น สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายเป็นพวกผีทั้งหลาย ซึ่งเป็นพวกอบายภูมิก็เรียกว่ายังอยู่ในกามภพเมื่อปฏิบัติสมาธิได้รูปฌานไปเกิดในชั้น พรหมที่เป็นรูปพรหม ก็เรียกว่ารูปภพทำสมาธิ ได้อรูปฌาน ไปเกิดในอรูปพรหม ก็เป็นอรูปภพเพราะฉะนั้นจิตที่เป็นตัวผู้รู้ซึ่งยังท่องเที่ยวอยู่ ในกามภพรูปภพอรูปภพดังนี้ก็เป็น ภวังคะ คือยัง เป็นองค์อวัยวะของภพก็คือยังเป็นจิตที่เป็นธาตุรู้ เป็นผู้รู้ที่ยังเป็นผู้รู้หลงยังประกอบด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งหลายเพราะฉะนั้นจิตเช่นนี้จึงยังเป็นภวังคจิตยังเป็นองค์ประกอบของภพชาติต่อเมื่อได้ปฏิบัติหักกิเลสดับกิเลส หักใจดับใจได้ก็เป็นการปฏิบัติเพื่อที่จะดับภพดับชาติเมื่อดับกิเลสได้ หมดสิ้นแล้วก็ดับภพดับชาติต่อไปได้ไม่ไปเกิดในภพชาติอื่นต่อไปอีกก็เป็นอันว่าดับภวังคจิตต่อไปได้แต่ว่าพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ ยังทรงดำรงพระชนอยู่ ดำรงชีวิตอยู่ยังไม่ดับขันธปรินิพพานก็ยัง ต้องอาศัยวิบากขันธ์วิบากภวังคจิตซึ่งสืบเนื่องมาอยู่ต่อไปจนดับขันธปรินิพพาน ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น สุดสิ้นเพราะฉะนั้นจิตที่ยังเป็นภวังคจิตยังเป็นองค์ประกอบอยู่ของภพชาติคือจิตที่ยังมีกิเลส ดังนี้แหละซึ่งจะต้องปฏิบัติเพื่อที่จะได้ดับใจหรือว่าหักใจ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วก็โดยวิปัสสนาญาณญาณคือความหยั่งรู้ที่เห็นแจ้งลงไปที่จิตนี้เองในการที่จะจับจิตดูจิตก็ดูได้ที่ความรู้ ความคิดของตนเองแม้ว่าจิตจะไม่มีสรีระสันฐานมองเห็นด้วยตาไม่ได้ฟังด้วยหูนี่ไม่ได้ จับต้องไม่ได้ แต่ว่าก็ดูได้รู้ได้ที่ความคิดความรู้เพราะทุกๆคนย่อมมีความคิดความรู้อยู่ตลอดเวลาเมื่อยังตื่นอยู่ ไม่หลับหรือแม้หลับฝันก็ยังมีความรู้ความคิดอยู่ในฝันและเมื่อรู้เมื่อคิดอย่างไร ตนเองก็ย่อมรู้ว่าเรารู้อย่างนี้เราคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงต้อง จับดูเราดังที่กล่าวมานี้คือทีแรกดูจิตดูความคิดความรู้ของจิตก็ย่อมจะรู้ว่าเรา คิดอย่างนี้เรารู้อย่างนี้หรือว่าเรากำลังคิดอย่างนี้เรากำลังรู้อย่างนี้จึงเนื่องมาถึงเราจึงต้องจับดูตัวเราว่าตัวเราที่ว่าเราคิดอย่างนี้เรารู้อย่างนี้ตัวเราที่ว่านี้คืออะไรที่แรกก็ต้องรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก่อนว่าเป็นสมมติบัญญัติเป็นภาษาที่พูดกันเมื่อหมายถึงตนเองก็พูดว่าเรา ข้าพเจ้าเป็นต้นเป็นสมมติบัญญัติที่เป็นภาษาพูดแล้วก็เป็นภาษาที่เข้าใจกันพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสเทศนาก็ต้องทรงใช้ภาษาที่เป็นสมมติบัญญัตินี้ดังเมื่อที่จะตรัสถึงพระองค์เองก็ต้องรับสั่งว่า เราจึงรับสั่งว่าเราเมื่อยังเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ก็ได้ทรงปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้ เป็นต้นและในการทรงแสดงธรรมะที่ เป็นสมมติสัจจะความจริงโดยสมมติก็ต้องทรงแสดงยกเอาสัตว์บุคคลตัวตน เราเขาขึ้นมาแสดงเช่นตรัสแสดงว่าตนเป็นที่พึ่งของตนหรือว่าเราเป็นที่พึ่งของเราตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราเพราะฉะนั้นเรานี่จึงเป็นสมมติบัญญัติและนอกจากเป็นสมมติบัญญัติแล้วเมื่อยังมีกิเลสอยู่ ก็ยังเป็นอุปาทานคือความยึดถือว่าเป็นตัวเราฉะนั้นจึงต้องทำความเข้าใจในตอนนี้ว่าเรา เป็นสมมติบัญญัติและเราเป็น อุปาทานคือความยึดถือว่าเป็นเราจึงต้องค้นต่อไปอีกว่ายึดถือซึ่งอะไรว่าเป็นเราก็ต้องตอบตามพระพุทธภาษิตว่าก็ยึดถือ ขันธ์ทั้งห้าคือ กองรูป กองเวทนากองสัญญากองสังขารกองวิญญาณ นี่แหละว่าเป็นเราสามัญชนต้องมีความยึดถืออยู่ดังนี้ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่า อุปาทานขันธ์ขันธ์เป็นที่ยึดถือและขันธ์ห้านี้ ย่อเข้าก็เป็นนามรูปเพราะฉะนั้น จึงอาจเรียกได้ว่าอุปาทานนามรูปนามรูปเป็นที่ยึดถือ นั่นเองตามที่กล่าวมานี้จะเห็นได้ว่าในวิธีพิจารณา ธรรมะ เพื่อให้ได้วิปัสสนาญาณความอย่างรู้เห็นแจ้งหรือญาณทัศนะความรู้ความเห็นอันเป็นตัวปัญญาในพุทธศาสนานั้นก็ตั้งต้น ดังที่แสดงแล้วว่าพิจารณาดูจิตก็คือดูความรู้ความคิดเมื่อดูก็รู้ว่า เรารู้เราคิดอย่างนี้อย่างนี้จึงก้าวไปพิจารณาถึง เราเราคืออะไร อยู่ที่ไหนก็ต้องอาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านำ นั่นแหละก็จะได้ทราบ ตามพระพุทธเจ้าว่าอยู่ที่สมมติบัญญัติอยู่ที่อุปาทานความยึดถือจึงมาถึง อุปาทานความยึดถือก็สืบต่อไปอีกว่ายึดถือซึ่งอะไรก็คือซึ่งขันธ์ห้าหรือซึ่งนามรูปวิธีที่พิจารณาดังนี้แหละคือเรียกว่าเจาะแทงก็คือขบคิดหรือว่า ทำวิจัยเลือกเฟ้นธรรม นั่นเองสอบเข้ามา ที่ตัวเองอาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านำเพราะฉะนั้น ก็ถ้าพระพุทธเจ้าได้เสด็จ นำดำเนินไปข้างหน้าของผู้ปฏิบัติ ก็ตามเสด็จพระองค์ ต่อไปว่าเมื่อมาพบเจาะเข้ามาแทงเข้ามาจนถึงอุปาทานขันธ์ หรืออุปาทานนามรูปดังนี้แล้วก็เจาะแทงเข้ามาดูตัวนามรูปว่าอะไรก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเสด็จนำไปข้างหน้าอีกเหมือนกันนามก็คืออาการที่จิต ซึ่งเป็นตัวเดิมซึ่งเป็นธาตุรู้ เป็นผู้รู้ดังกล่าวซึ่งเป็นภวังคจิต จิตที่เป็นองค์ประกอบของภพเพราะว่าเมื่อมาเกิดก็ต้องอยู่ในกามภพรูปภพอรูปภพดังกล่าวนั้นจิตที่เป็นตัวภวังคจิตนี้เมื่อยังอยู่เฉยๆท่านก็เรียกว่าภวังคจิตเป็นตัวเดิมเป็น องค์ประกอบของ ชาติภพหรือเป็นตัวตั้งของชาติภพแต่ว่าจิตนี้ที่อาศัยกายนี้ อยู่ของทุกๆคน ก็อาศัยกายนี้เองน้อมออก รู้รูปทางตารู้หูรู้เสียงทางหูรู้กลิ่นทางจมูกรู้รสทางลิ้น รู้โผฏฐัพพะสิ่งถูกต้องทางกาย รู้ธรรมะคือเรื่องราวทางมโนคือใจอาการที่จิต อาศัยกาย คืออายตนะมีตาหูเป็นต้น น้อมออกรู้รูปรู้เสียงเป็นต้นดังกล่าวนี้เรียกว่านามแปลว่าน้อมเหมือนอย่างมือเมื่อยังไม่หยิบจับอะไร มือก็วางอยู่เฉยๆแต่เมื่อจะหยิบจับอะไรก็เอื้อมมือออกไปหยิบจับสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อหยิบจับเสร็จแล้ว ก็กลับมาวางมือไว้เฉยๆจิตก็เหมือนกัน ก็เป็นภวังคจิตและ ก็เอื้อมออกรู้ดังกล่าวเช่นเมื่อ มีรูปมาประจวบกับตา จิตนี้ก็น้อมออกรู้รูปดังนี้เป็นต้นนี่แหละคือตัวนามเพราะฉะนั้นหน้าที่ของนามนั้น เมื่อจิตน้อมออกรู้เรื่องคือรู้รูปเป็นต้นดังกล่าวนั้นทีหนึ่ง ก็เสร็จหน้าที่ กลับมาเป็นภวังค์ใหม่และเมื่อรูป มากระทบมาประจวบกับตาอีกจิตนี้ก็น้อมออกรู้อีก เสร็จแล้วกลับไปเป็นภวังค์ใหม่ทางหู เป็นต้นต่อไปก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นจิตนี้จึงมีอาการที่เป็นนามคือน้อมออกรู้ดังนี้อยู่ตลอดเวลาและก็กลับมาสู่ภวังค์ซึ่งเป็นต้นเดิมนั้น ทุกเรื่องไปเพราะฉะนั้นอาการที่จิตน้อมออกรู้ที่เป็นตัวนามนี้จึงมีมากมายชั่วระยะเวลาเดี๋ยวหนึ่งถ้าหากพิจารณาดูให้ดีแล้วจะเห็นว่า จิตเอื้อมออกรู้ น้อมออกรู้รูปบ้างเสียงบ้างเป็นต้นมากมาย หลายสิบหลายร้อยเพราะฉะนั้นนามนี้จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปอยู่มากมายหรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนอย่างเอื้อมมือออกไปหยิบ แล้วก็ กลับวางมือไว้ใหม่ แล้วก็เอื้อมมือออกไปหยิบแล้วกลับวางมือไว้ใหม่ดังนี้ มากมายถ้าเป็นการเอื้อมมือออกไปแล้วกลับวางมือไว้ใหม่ดังกล่าวนั้น ก็ต้องเอื้อมมือไปและนำมือกลับมาอย่างรวดเร็ว เป็นกังหันนามก็เหมือนกันจิตที่น้อมออกไปดังนี้ รวดเร็วเป็นกังหันในกังหันนั้น เมื่อกังหันหมุน คนมองไม่เห็นซี่ของกังหันจิตก็เหมือนกัน ที่น้อมออกไปรับอารมณ์แล้วกลับเข้ามาน้อมออกไปรับอารมณ์กลับเข้ามานั้นรวดเร็วเป็นกังหัน หรือยิ่งกว่ากังหันนี้คือนามและเมื่อมาพิจารณาดังนี้แล้วก็จะเห็นว่านามคืออาการของจิตที่เอื้อมออกรับคือรู้ รูปรู้เสียงเป็นต้นทางตาทางหูเป็นต้นนั้น มากมายนี่คือนามรูปนั้นเล่าก็ตั้งต้นแต่รูปกายที่เป็นที่ อาศัยอยู่ของจิตหรือรูปกายที่ประกอบขึ้นด้วยธาตุประกอบด้วยอายตนะ เหล่านี้อันเป็นที่อาศัยของจิต ที่เป็นตัวต้นเดิมที่เป็นภวังคจิตดังกล่าวนั้นสิ่งที่จิตนี้ น้อมออกรู้ ดังกล่าวก็คือรูปเสียง ก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสิ่งถูกต้องและธรรมะคือเรื่องราวที่มาประจวบกับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองนี่คือรูปก็คือเป็นรูปเรื่องที่จิตน้อมออกรู้หรือที่นาม น้อมออกรู้เพราะฉะนั้นตัวรูปเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่ คู่กันไปกับนามรูปเรื่องมากเท่าไรนามก็มากเท่านั้นคู่กันไปและรูปเรื่องที่คู่กับนามนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอารมณ์ คือเป็นเรื่องซึ่งเมื่อย่อเขาแล้ว ก็เป็นอารมณ์หกอารมณ์คือรูปคือเสียงคือกลิ่นคือรสคือโผฏฐัพพะสิ่งที่กายถูกต้องคือธรรมะเรื่องราว นั่นเอง ก็มีมากมายคู่กันไปกับนามรูปเรื่องเหล่านี้แหละคือตัวรูป นามก็คืออาการที่จิตน้อมออกรู้หรือเรียกง่ายๆว่าคือความคิดความรู้ตัวความคิดความรู้นี่แหละคือตัวนาม สิ่งที่จิตนี้คิดที่จิตนี้คิดรู้ นี่คือรูป คู่กันไปอยู่ดังนี้เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณามาถึงดังนี้แล้วก็มาถึงนามรูป หัดดูนามรูป คือหัดดูจิตนี้ที่น้อมออกรู้รูปเรื่องทั้งหลาย ก็คือความคิดความรู้นั่นเองความคิดความรู้นั้นก็ต้องมีสิ่งที่รู้ที่คิด สิ่งที่รู้ที่คิดนั่นแหละก็คือรูป เป็นรูปเรื่องต่างๆและความรู้ความคิดนั่นก็คือตัวนามเพราะฉะนั้นเมื่อดูเที่ยวไปที่จิตจนถึงดังนี้จึงจะพบนามรูปก็พบนามรูปที่ตัวความรู้ความคิด ความรู้ความคิดเป็นนามสิ่งที่รู้ที่คิดเป็นรูปและเมื่อ ดูให้รู้จักนามรู้จักรูปดังนี้ก็จะเห็นว่านามรูปนี้เป็นไปอยู่ในรูปเรื่องทั้งหลาย108 1,009ชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวก็มากมายจิตนี้จึงไม่มีเวลาพักผ่อนต้อง วิ่งออกไปกลับเข้ามาวิ่งออกไปกลับเข้ามา เป็นนามเป็นรูปนี้ และเมื่อวิ่งออกไปกลับเข้ามา เป็นนามเป็นรูปก็คือนามรูปทั้งปวงนี้เกิดดับเกิดดับเกิดดับนามรูปอันหนึ่งเกิดนามรูปหนึ่งดับนามรูปอันหนึ่งเกิดดับนามรูปอีกอันหนึ่งก็เกิดดับเกิดดับอยู่ชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวก็เกิดดับอยู่มากมายนี่คือนามรูปเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูให้รู้จักปัจจุบัน คือให้รู้จักนามรูปปัจจุบันที่ เกิดดับเกิดดับอยู่ดังนี้จึงจะเห็นความเกิดดับและเมื่อเห็นความเกิดดับแล้วความยึดถือก็เกิดไม่ทันเพราะว่า ดับเสียแล้วจะยึดอะไรที่ยังยึดอยู่ก็เพราะว่า ยังไม่เห็นเกิดดับหรือว่าเห็นแต่เกิดแต่ไม่ดับคือเห็นตั้งอยู่ซึ่งความตั้งอยู่นั้น ก็ตั้งอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ดับถ้าไม่ตั้งอยู่ ก็จับพิจารณาไม่ได้ แต่นี้เพราะมีตั้งอยู่จึงดูความตั้งอยู่ได้ แต่ก็เห็นความตั้งอยู่นั้นแวบหนึ่งแล้วก็ดับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นก็เป็นไปอยู่ดังนี้แต่การที่จะเห็นเกิดดับดังนี้ได้ ก็จะต้องมีสติคือความตั้งสติกำหนดลงไปให้แน่วแน่หรือเมื่อสติเกิดไม่ทันกำหนดไม่ทันปัญญาก็เกิดไม่ทัน เมื่อสติปัญญาเกิดไม่ทัน อุปาทานก็เข้ามา เพราะฉะนั้น จึงมีหน่วงคิดถึงอดีตหวังไปในอนาคต ซึ่งความจริงนั้น สิ่งที่เป็นอดีตก็ดับไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงยังยึดอดีต ยึดอนาคต ยึดปัจจุบันเมื่อเป็นดังนี้จึงเป็นตัวเราอดีตก็ตัวเราอนาคตก็ตัวเราปัจจุบันก็ตัวเราจึงไม่เห็นสัจจะที่เป็นตัวความจริง วิปัสสนาญาณ วิญญาณท่านนั้นก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติกำหนดให้รู้ให้เห็นนามรูปดังกล่าวนี้ให้เห็นเกิดดับ ตามเป็นจริงนั่นแหละนี่แหละเป็นตัววิปัสสนาญาณหรือเป็นตัวญาณทัศนะ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป